สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปล่อยประมูลเครื่องบินเจ็ดสิบลำราคาเริ่มต้นแค่หลักหมื่นเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากจากกรณีที่เมื่อวันพุธที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเหล่าบรรดานักต่อรองราคาได้เข้าร่วมในการประมูลเครื่องบินที่สนามบินโจโมเคนยัตตาที่กรุงไนโรบีของเคนยาเมื่อบรรดาเครื่องบินไอพ่นที่ถูกนำมาจอดทิ้งไว้ที่นี่หลายสิบลำถูกนำออกขายทอดตลาดโดยท่าอากาศยานเคนยาผู้ซื้อประมาณหนึ่งร้อยรายได้ตรวจสอบเครื่องบินเจ็ดสิบสามลำที่ถูกนำออกมาขายโดยหนึ่งในนั้นก็คือเครื่องบินเจ็ตของกองทัพอากาศโซมาเลียที่มีราคาเสนอขายเพียงเจ็ดร้อยดอลลาร์หรือราว สองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเดวิดวินสตันหนึ่งในผู้ซื้อซึ่งได้เครื่องบินแมคดอนเนลดักลาส ดี ซี เก้า สิบสี่ ไปบอกว่าเขาจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นบาร์และร้านอาหารเพราะเรื่องนี้เป็นแนวความคิดใหม่ที่ยังไม่มีใครทำที่นี่เขาคิดว่ามีที่แห่งหนึ่งที่ทำแบบนี้แต่มันเป็นเครื่องบินลำเล็กๆและอยู่ไกลแต่ของเขาจะอยู่ใกล้กับใจกลางกรุงและก็คิดว่ามันจะประสบความสำเร็จมันก็เหมือนกับการสร้างอาคารสักหลังนั่นเองส่วนจอห์นคาบูยาก็บอกว่าเขาก็บรรลุเป้าหมายเช่นกันโดยซื้อเครื่องบินไปได้สามลำบางทีพวกเขาอาจจะได้รับเครื่องในเดือนหน้าหลังจากนั้นก็จะเริ่มทำงานกับมันรวมแล้วมีเครื่องบินทั้งหมดสิบหกลำที่ถูกขายออกไปส่วนที่เหลือทางการคาดว่าจะถูกขายออกไปในการประมูลที่ยาวนานถึงห้าวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ